สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำเป็นแนวทางการเล่นของผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะ มามาเล่นเกมนี้เป็นเกมเป็นเป็นเกมหลักอะไรอย่างนี้นะครับ คือใครที่อยากเล่นเกมนี้แบบจริงจังนะ แล้วก็อยากจะ เล่นเกมนี้ให้โหดเร็วแบบว่าไม่เติมสักบาทเดียวนะครับ อันนี้คือผมจะเล่นให้ดูเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเล่นตั้งแต่แรกสุดเลยนะครับ คือ เล่นให้เห็นทุกการเล่นเลยนะครับว่าเราควรจะเล่นยังไงเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ เราควรจะทำยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรจะรู้ก่อนเลยนะครับ ก็คือ เกมเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมดึงธงกับกันธงนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราควรจะทำหน้าที่ตามสายของเรานะ สายของเราดูยังไงใช่ไหมครับ นี่มันจะมีหมัดโล่โล่วิ่งนะครับ เอาสาธิตพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือหมัดเห็นไหมตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหมัดใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีอยู่สามสายก็คือหมัดโล่วิ่งนะครับ หมัดโล่วิ่ง ถ้าหมัดเนี่ยก็ต้องเน้นคิวนะครับ ส่วนถ้าโล่เนี่ยก็ต้องเน้นกันธงนะครับ แล้วก็ สายสายหมัดเนี่ยก็คือเออพูดแล้วเนาะ เน้นคิวนะครับ แล้วก็สายวิ่งเนี่ยก็คือเน้นดึงธงนะครับ สายหมัดถ้าผมรีไอดีเนี่ยแล้วผมเปิดสายหมัดมาตอนนี้มันจะมีตู้ เอ็กซ์ อยู่สองตัวนะครับ ก็คือ อี เอ็กซ์ Luffy กับ อี เอ็กซ์ Kaido นะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเลือกเปิดนะผมจะเลือกเปิดเป็นไคโดวิ่งนะครับ สาเหตุเพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ สำหรับสายหมัดอะถ้าคุณฆ่าไม่ได้คือคุณภาระทีมนะครับ ถ้าคุณแบบฆ่าใครไม่ได้เลยอะซับคุณกากอย่างเงี้ย แล้วคือคุณสู้ใครไม่ได้อย่างเงี้ยคือคุณก็เป็นภาระทีมเลยนะครับ แล้วคือขึ้นแรงยากมากๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมจะเล่นแค่เวลหกสิบนะก็คือสี่ดาวนะ เปิดมาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ แล้วก็ซับ ซับอาจจะซับประมาณสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบประมาณนี้นะ เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมทำนะเป็นของแม่ใหญ่คู่คิงนะ ตัวนั้นคู่มันโหดจริงๆนะ คู่แม่ใหญ่คู่คิงก็โหดมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังโหดอยู่นะครับ คู่สองตัวนั้นเนี่ย ผมสามารถใช้มันเนี่ยในการไต่แรงขึ้นไปแรง เอส เอส ได้ภายในเวลา หกถึงเจ็ด วันนี่แหละนะ ประมาณนั้นนะ แล้วมาถึงรอบนี้เนี่ยผมครั้งที่แล้วเนี่ยผมแจกไปแล้วนะ แต่รอบนี้เนี่ยผมจะมาทำไกด์เป็นละเอียดยิบเลยนะครับ ว่าผมทำได้ยังไงนะ แล้วเทคนิคการทำของผมเนี่ยผมทำยังไงนะ ว่าปั้น ไอ ดี แค่แบบว่า หกเจ็ด วันเนี่ย ไอ ดี ใหม่เอี่ยมเลยเนี่ย ไม่ได้ซื้อ ไอ ดี ดองเพชรมาด้วยนะครับ อันนี้คือสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทำยังไงถึงจะแบบ ไปแรง เอส เอส ได้ภายในเวลาหนึ่งอาทิตย์ หรือว่าไปแรง เอส เอส ไว แล้วก็สามารถ ชนะได้ ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเราเล่นสายวิ่งอะ ซับมันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะ เพราะว่าถ้ามันมีผลแหละ แต่ว่าถ้าเราเน้นดึงธงอย่างเดียวเนี่ย มันสู้ได้นะ มันไหวอยู่นะครับ แต่ว่ามันเล่นยากแค่นั้นแหละนะ มันเล่นเหนื่อยนะ เหมือนผมเมื่อก่อนเราไปย้อนดูคลิปเก่าได้ ผมเล่นบิ๊กมัมนะ ก็เหนื่อยมากนะครับ ตอนเล่นบิ๊กมัมคู่คิงนะ เอาบิ๊กมัมมาชาร์จธง แล้วก็พอบิ๊กมัมตายก็เอาคิงออกมาบินดึงธงนะครับ เราจะไม่สนใครนะ เพราะว่าเราสู้ใครไม่ได้นะ ซับเราแค่ห้าสิบหกสิบนะ เราไม่สามารถสู้ สู้ไม่ใช่ สู้กับซับร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบได้นะครับ มันสู้ไม่ได้นะ เพราะงั้นอ่ะ เราต้องหนีและเราต้องดึงธงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ใครที่จะสร้าง ไอ ดี มาใหม่กับพร้อมกับผมนี่ก็ทำได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นตามผมได้เลยนะ ผมจะ stream ให้ดูด้วยนะว่าเล่น ไอ ดี ใหม่เนี่ยจะทำยังไงให้มันเก่งไวแล้วจะไปถึง rank เอส เอส ยังไงให้ไวนะครับ มา ก็ใครที่อยากดูผม stream ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันเนาะ ไว้เดี๋ยวว่างๆก็จะมา stream ให้ดูนะสำหรับอันนี้ นี่ก็เป็น Day หนึ่งนะครับ Day หนึ่งที่เราจะทำคือ รี ไอ ดี ให้ได้ตัว อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ ให้ได้ใคร ให้ได้ไคโดนะ วงเล็บต้องเป็นไคโดนะครับ เพราะว่าลูฟี่เราไม่เราจะเสียเวลาในการปั้นมันนานมากๆนะครับ ใช้คำว่านานมากๆเลย เพราะว่ากว่าเราจะปั้นเหรียญให้ได้นะครับ แล้วกว่าเราจะปั้นซับให้ได้นะ เพราะว่าสายหมัดอย่างที่ผมบอกไป ถ้าเน้นคิวอ่ะ ถ้าคิวไม่ได้มันคือภาระทีมนะครับ อันนี้ตรงๆนะ สายหมัดคิวไม่ได้คือภาระทีมนะครับ อันนี้ก็สองอย่างเนาะ แล้วก็ตายเร็วด้วยนะครับ ถ้าถ้าสายหมัดเราเล่นซับแค่ห้าสิบหกสิบเนี่ย มันมันเหนื่อยนะ มันเป็นภาระทีมนะ อันนี้ตรงๆนะ อันนี้คือผมเป็นความคิดผมนะ อันนี้คนอื่นก็อาจจะไม่คิดว่า เอ๊ะ คิวไม่ได้ อ่า ตายเร็ว ไม่ใช่ภาระทีม อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะ แต่ของผมเนี่ยจะเล่นเป็นไคโดนะ อันนี้คือจะเน้นดึงธงอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะ มา มาสู่ day แรกคือการ รี ไอ ดี ก่อนครับ ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาสู่ ไอ ดี แรกนะครับ โอ้โห ฟาร์มมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ รี ไอ ดี มาเรียบร้อยครับ เปิดไปแล้ว กด skip ไปอย่างรวดเร็วครับ อือหือ ไม่ออกสักตัว โอ้โห นี่มาอาจจะอยู่ที่แรกกันอยู่นะครับ มันก็เลยอาจจะยังไม่ <laughs> ไม่ ไม่ออกง่ายๆนะครับ มา อืม อือ เมื่อกี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ เราไม่เสียเวลานะ นี่ผมจะเปิด อ่า ยี่สิบ เพชรด้วยนะครับ เผื่อมันออกนะ เพราะว่าผมเคยเปิดอยู่นะครับ ตอนช่วงนั้น ห้า เพชรออกนะ เพราะว่าเปิดมาเยอะมาก รีเยอะมากนะครับ อืม ไปรอบนึง บากี้ ยาวๆครับ การรี ไอ ดี ก็คือเราต้องรีจนกว่าเราจะได้นะ ถ้าเราไม่ได้เราก็ไม่หยุดรีนะ เรารีไปเรื่อยๆนะครับ การเริ่มแรกในการเล่นเกมแทบทุกเกมเหมือนกันนะ คือถ้าคุณอยากจะเก่งไวคุณก็ต้องรี ไอ ดี เอานะครับ ไม่งั้นคุณก็อาจจะประหยัดเวลาโดยการคุณใช้เงินในการประหยัดเวลานะ โอเคครับ มาหยุดกันที่ ไอ ดี ต่อไปนะครับ มาต่อยาวๆครับ ลุยครับ อันนี้ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ คือถ้าเราจะรี ถ้าเราจะแบบว่าไม่อยากรีอ่ะ เราใช้เงินประหยัดเวลาก็ได้นะ ไปซื้อ ไอ ดี ดองเพชรมาเปิดก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ทำก็ทำได้ แต่ผมจะทำเป็น ไอ ดี สายฟรีนะ ไป ลุย ผมจะให้ดูนะว่าสายฟรีมันไหวนะ อือ สายฟรีแบบไม่เติม แล้วก็ไม่ซื้อ ไอ ดี ด้วย ไม่เสียตังค์สักบาท เขาขึ้นแรง เอส เอส อย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โห อื้อหือ ใจหายใจคว่ำหมดนะครับ สี่ดาวแวบๆ อื้อหือ นึกว่าจะได้ปิดคลิปเร็วแล้วนะครับ ดูเหมือนคลิปนี้อีกยาวไกลนะครับ โอ้โห อุซบมาอีกตัวครับ มาครับ มาอยู่ที่ ไอ ดี ต่อไปนะ โห ไอ ดี เมื่อกี้ผมลืมอัดไปด้วยนะ มีบาง ไอ ดี ที่ผมลืมอัดไว้นะครับ ผมรีแล้วผมก็ไม่รอดยังไงแล้ว โอ้โห ไอ ดี นี้มี บี โอ อาร์ นะ คือติดถ้า ถ้า ถ้ามันออกนี่ก็คือโอเคอยู่นะ โอ้โห แต่ แต่ดูจากทรงแล้วเงียบกริบ เงียบกริบ อื้อหือ เงียบกริบจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ ผมจะไปแบบว่ากดแบบนัวๆ กดข้ามเร็วๆนะ เพื่อจะไม่เสียเวลาในการรีเยอะนะ อันนี้คือผมจะกดข้ามแบบไม่ดูเลยนะ แล้วก็จะรอมาดูอีกทีนะ คือว่าถ้าได้ก็คือได้นะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ อือหือ เกลือจริงนะครับเนี่ยไอ้ตู้เนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะว่าผมเปิดไปกี่เพชรนะครับ ใครลองคอมเมนต์ได้ใครนับก็ ลองไปนับกันดูนะครับ มาต่อไปครับ อื้อหือ เกลือไปอีกแล้วนะครับ เรียบร้อย โรงเรียนจีน เรียบร้อย ไป ลุย โอ้โหโห ผมเปิดไปกี่เพชรก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับ ว่าผมเปิดไปเท่าไหร่นะ อื้อหือ เกลือมาก ผมเปิดพลาดไปสอง ไอ ดี นะที่ผมไม่ได้อัดนะ สองถึงสาม ไอ ดี นี่แหละนะครับ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เพชรเนาะ ก็ลองเอาบวกลบกันดูนะครับ ว่าผมเปิดไปกี่ ไอ ดี แล้วก็เปิดไปเท่าไหร่นะครับ อื้อหือ โทบี้จนผมหลอนแล้วนะครับ ตอนนี้ หลอนไปหมดแล้วนะ อาการนะครับ อื้อหือ ไป มาเหอะ โอ้โห สมบัติทอง แอบตื่นตระหนกนิดหน่อย ครับ ตื่นตระหนก อืม เป็นไงเล่า สี่ดาวออกเป็นควีนเลยไงเล่า มา ไปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับ ไปครับต่อ ลุยยาวๆนะครับ อืม เล่นตัว เล่นตัว ไม่แอบเล่นตัว ไฮโดตัวนี้พี่บอกว่าเล่นตัวก่อนนะ เล่นตัวไว้ก่อน อืม ลูฟี่สเน็กแมน อืม แอบลุ้นนิดนึง สายวิ่ง โอ้โห เหมือนเป๊ะ โอ้โห ลูฟี่ โอ้โห สายวิ่งก็แอบลุ้นนะครับ โอ้โห อันนี้ขนาดผมมากด ไอ ดี รีนะครับเนี่ย ถ้ากด ไอ ดี หลักตัวเองแล้วเป็นอย่างนี้นี่ผมน่าจะร้องไห้นะครับ โอ้โห อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ครับ โอ้โห ถ้ารีไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปก็คือต้องรีเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะออกนะ ต้องอดทนนะครับ เรื่อยๆนะ เอาเรื่อยๆนะได้ประมาณทั้งวันนะ อย่างกัปตันอเมริกาพูดไว้นะ ได้ทั้งวันนะครับ ไป เดย์ต่อไปนะครับ ไป โอ้โห ตอนนี้ผมแบบว่า เขาเรียกว่า โอ้โห <laughs> เขาเรียกว่าตอบความรู้สึกนี่มันเริ่มจะชาไปแล้วนะครับ อื้อฮือ ได้จนชินแล้วนะครับ ชินแล้วชานะครับ โอ้โห แล้วมันกี่ เอ ดี แล้วครับเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ โอ้โห ไม่ได้ลงไม่ได้นับนะครับ อื้อฮือ ข้อความเข้าซะด้วยครับ กดไปยาวๆนะครับ เรื่อยๆมาเรียงๆครับ โอ้โห เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้โห มาเถอะพี่เอ้ย โอ้โห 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 อุลติมาแต่ไม่อยากได้ไง ถ้าเป็นคิงมานี่ผมอาจจะลอง ลองคิดดูอีกทีนะ แต่คือ <chuckles> หัวเราะแห้งๆ โอ้โห ออกโคตรจะยากนะครับ เราก็ต้องสู้นะ อันนี้เป็น day แรกอยู่นะครับ สำหรับการ รี ไอ ดี นะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากนะครับ แต่ใครอยากดู day ต่อไปก็ติดตามที่ stream นะครับ อย่างที่ผมบอกไปไว้นะครับ โอ้โห อา มันซีด มันซีด โอ้โห ไอดีเท่าไหร่ละเนี่ย เอ้ย พอเถอะ ถือว่าขอได้ไหมเล่า ขอจะได้หยุด โอ้โห โอ้โห มาเป็นบาเบลแมนปักธง ก็รู้เรื่องกระเบื้องแตกแยกเป็นสองส่วนครึ่งสิครับ โอ้โห เรียบร้อย โรงเรียนจีน เรียบร้อย เจ๊ง บอกคำเดียวว่าเจ๊ง วันนี้ผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็เผลอนี่เกือบ สองพัน แล้วมั้ง หรือเปล่า ไม่เกือบ สองพัน ดิ น่าเกือบประมาณ พันห้าร้อย โอ้โห โอ้ย ซีดเลย โหนี่ซีดเลยอะ ซีดเลย ซีด โอ้โห เล่นตัวมากๆเลยอะ เล่นมากๆ เล่นตัวมากๆเลย เล่นตัวมากไปไหมน้อง เฮ้ย สลาน ตลาดทำไมไม่ออกทีเล่าเฮ้ยตลาดนี่มันสุดสุดท้ายแล้วนะอุ้ยเจ๊ง เจ๊งบง นานี้ นานี้ก้า นานี้ฮึ นานี้ เมื่อบอกผมทีว่านี่ผมไม่ได้ฝันไป ถามจริงๆเถอะโอ้โหโอเคครับเรียบร้อยครับดูจากทรงแล้วไม่น่าออกแล้วครับ เรียบร้อยครับ day แรกดูเหมือนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ปิดคลิปรอเลยแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้รอติดตาม อี พี ต่อไปกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ